สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องนะคะเอ่อพี่น้องทางภาคอีสานทุกๆคนนะคะ มื้อนี้นะคะประภาพันธ์จันทร์สิงห์นะคะ ในฐานะตัวแทนนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ภายใต้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ข้าวแปรรูปเพื่อสุขภาพนะคะตำบลจลานอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญของเฮานะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะคะ ในการที่จะออกบูธนะคะ เพื่อนำเสนอสินค้า สิ่งดีๆสี่อีสานตอนล่าง ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ มีเอ่อศรีสะเกษยโสธรอุบลราชธานีและก็จังหวัดอำนาจเจริญของเฮานะคะ มื้อนี้ในส่วนบูธของเอ่อวิสาหกิจชุมชนข้าวแปรรูปชุมชนบ้านนาแวงของเฮานะคะเอ่อมีสินค้านั่นคือข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องหอมมะลิทุกชนิดนะคะ มากมายหลายสีนะคะ เพื่อมานำเสนอให้กับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการข้าวไปกินแล้วให้ประโยชน์กับคุณให้ให้ประโยชน์กับร่างกายนะคะ ซึ่งประกอบด้วยนะคะข้าว four in one นะคะข้าว four in one ของกลุ่มเฮาจะประกอบด้วยนะคะ ประกอบด้วยหน้าตาแบบนี้นะคะ มีอ่าทับทิมชุมแพนะคะไรซ์เบอร์รี่กล่องมะลิหนึ่งศูนย์ห้าและก็หอมมะลิแดงนะคะ ตอนนี้เป็นข้าวที่ลูกค้านะคะ ส่วนมากจะนิยมเพราะว่าเป็นเหมือนกับหุงครั้งเดียวแต่ว่าให้คุณค่าอาหารครบทุกอย่างใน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 กิโลเดียวเนี่ยค่ะหมู่บ้านก็ขายตัวนี้ดีนะคะหมู่บ้านก็ขายตัวนี้ดีนะคะ แต่ก็ส่วนที่สองก็จะมีอ่าไรซ์เบอร์รี่ไรซ์เบอร์รี่ก็เป็นที่นิยมเหมือนๆกันนะคะ แล้วก็ตัวที่สามก็คืออ่า three in one three in one นี่ก็จะขายดีคือกันนะคะ เป็นประกอบด้วยนะคะไรซ์เบอร์รี่หอมมะลิแดงแล้วก็หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ มื้อนี้ก็สิมีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะ จะมีงานเปิดพิธีนะคะ เป็นพิธีการเปิดทุกอย่างของมื้อนี้ก็คือจะเป็นการแจ้งและก็ประชาสัมพันธ์นะคะ ให้กับพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงเดอะมอลล์บางกะปินี่เดี๋ยวเขามาเยี่ยมชมนะคะ แวะมาชมมหกรรมข้าวหอมมะลิอีสานตอนล่างของดีสี่จังหวัดนะคะเอ่อฝากกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ และกับโปรโมทนะคะ ในงานครั้งนี้กับพี่น้องทางภาคอีสานของเรานำเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ